สวัสดีจ้า สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ แม่นงก็ออกมาใส่บาตรพร้อมกันกับสี่ขานะคะ มีพี่บิ๊ก พี่ข้าวต้ม แล้วก็มีใครอีก พี่ข้าวปั้น แล้วก็ตัวนั้นแม่นงไม่รู้จักชื่อ เป็นหมาของคนข้างบ้าน บิ๊ก บิ๊ก ปั้นครับ ใครที่เห็นคลิปนี้ขอให้ได้บุญนี้ด้วยกันนะคะ ขอให้บุญรักษาคุณพระคุ้มครองนะคะ ขอให้บุญหนุนนำทุกๆสิ่งนะคะ ขอให้ได้บุญนี้ด้วยกันนะคะ ทุกๆคน เดี๋ยว รอหลวงพ่อมานะคะ หลวงพ่อท่านจะมาถึงตรงนี้ประมาณหกโมงครึ่งนะคะ ทำไมล่ะคู่นั้นทำไมต้องคู่กันล่ะลูกหือ หือ ต้ม ต้ม ข้าวต้ม โอ้โห พี่บิ๊ก เราก็หาหมัดให้เขาจังเลยบิ๊กเอ้ยลูก ไปไหนแล้วข้าวปั้นนะ ข้าวปั้นอยู่นี่ ปั้นครับ ใครมาอีกตวงแล้วใครมา อ๋อ ข้าวผัด นู่น ข้าวผัดมาอีกตวงแล้วจ้า นู่น ข้าวผัด ข้าวผัด ข้าวผัดแมวสามสี ข้าวผัด ข้าวต้ม จ้องหน้ากันทำไมลูก หืม จ้องหน้ากันทำไม ไม่เอาลูกไม่เอา เก่งนะเราข้าวต้มลูก หืม นู่นพี่บิ๊กนอนรอแล้วพี่บิ๊ก พี่บิ๊กนอนรอแล้วจ้า พี่บิ๊ก ข้าวปั้นครับ นู่นข้าวปุ้นนู่นข้าวปุ้นนู่นข้าวปุ้นข้าวปุ้นนู่นข้าวปุ้น แมวรายวัวนะข้าวปุ้นนะคะข้าวปุ้น <laughs> ข้าวต้มเดี๋ยวรอรับพรแล้วกันนะลูกข้าวต้มข้าวผัด ข้าว ปั้นนะคะพี่บิ๊ก นู่นนู่นดูดูความแสนรู้ของข้าวผัดนะคะ นู่นนั่งมองนู่นนู่น ข้าวผัดดูสิลูกหลวงพ่อมายัง นู่นนกเกาะบนสายไฟ ข้าวปั้นครับ ไปไหนกันลูก ข้าวต้มกับไอ้ข้าวผัดกับข้าวปั้น นี่พี่บิ๊ก ข้าวผัดมานี่เร็วข้าวปั้นเร็ว มานี่ลูกมา ข้าวปั้นทำไมลูกหืม พี่บิ๊กนอนรอแล้วพี่บิ๊ก ใครที่เห็นคลิปนี้ขอให้ได้บุญนี้ด้วยกันนะคะขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีจ้า